สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับมาพบกับงาน Service จาก Modify Watch นะครับ สำหรับนาฬิกาแบรนด์ TAG HEUER รุ่นนี้นะครับ อาการที่พบก็คือว่าแผงวงจรเสียนะครับ แล้วก็ลูกค้ามีการเปลี่ยนถ่านที่ผิดสเปคมานะครับ ทำให้แผงวงจรเนี่ยมีเกิดความเสียหายนะครับ ทาง Modify Watch ก็ได้ทำการถอดชิ้นส่วนทุกชิ้นออกมานะครับ ได้ทำการล้างเครื่องแล้วก็อะไหล่ทุกชิ้นนะครับ มีการเปลี่ยนถ่านนะครับ เปลี่ยนแผงวงจรทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลยางกันน้ำทุกจุดนะครับ โดยที่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ย หลังจากเปลี่ยนถ่านแล้วก็เปลี่ยนแผงวงจร ได้ เดินได้ปกตินะครับ พร้อมส่งมอบคืนให้กับลูกค้านะครับ หากท่านใดนะครับที่ใช้นาฬิกาแบรนด์ TAG HEUER ที่เป็นระบบถ่านนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนถ่านตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ อยู่ในช่วงประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับ แล้วก็ ควรจะเปลี่ยนถ่านให้ตรงกับรุ่นด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการ ทำให้แผงวงจรเกิดการเสียหายนะครับ หากท่านใดนะครับสนใจงาน Service จาก Modify Watch นะครับ สามารถมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ อยู่ถนนยานนาวานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ